ฉันรู้ว่าฉันโชคดีเท่าไร ที่ได้มีเธอร่วมเดินข้างกัน จับมือและคอยรับฟังในวันที่ผิดหวัง ไม่ไปไหน ในทุกๆวันฉันกลัวเหลือเกิน กลัวมีสักวันที่เธอหายไป ตลอดไปมีจริงไหมฉันภาวนาให้เป็นเรื่องจริง ช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆได้ไหมแค่อยากจะเก็บทุกๆเวลาและทุกวินาทีที่ฉันมีเธอคนนี้ข้างๆกันช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆเพราะเธอนั้นคือความสุขของฉันสัญญาจะดูแลจนวันสุดท้ายและจะรักเธอจนรักใครไม่ได้ ชีวิตที่เหลือไม่รู้เป็นไง แค่เรามีกันก็ไม่เป็นไร ตลอดไปมีจริงไหม ฉันภาวนาให้เป็นเรื่องจริง ช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆได้ไหม แค่อยากจะเก็บทุกๆเวลาและทุกวินาทีที่ฉันมีเธอคนนี้ข้างๆกันช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆเพราะเธอนั้นคือความสุขของฉันสัญญาจะดูแลจนวันสุดท้ายและจะรักเธอจนรักใครไม่ได้ อธิษฐานวิงวอนกับดาวนับร้อยพัน ให้เธอนั้นเป็นรักสุดท้ายจะได้ไหม ช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆได้ไหม แค่อยากจะเก็บทุกๆเวลาและทุกวินาทีที่ฉันมีเธอคนนี้ข้างๆกันช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆได้ไหม แค่อยากจะเก็บทุกๆเวลาและทุ กวินาทีที่ฉันมีเธอคนนี้ข้างๆกันช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆเพราะเธอนั้นคือความสุขของฉันสัญญาจะดูแลจนวันสุดท้ายและจะรักเธอจนรักใครไม่ได้ อธิษฐานวิงวอนกับดาวนับร้อยพัน ให้เธอนั้นเป็นรักสุดท้ายจะได้ไหม ช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆได้ไหม แค่อยากจะเก็บทุกเวลาและทุกวินาทีที่ฉันมีเธอคนนี้ข้างๆกันช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆเพราะเธอนั้นคือความสุขของฉันสัญญาจะดูแลจนวันสุดท้ายและจะรักเธอจนรักใครไม่ได้ ช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆได้ไหม แค่อยากจะเก็บทุกเวลาและทุกวินาทีที่ฉันมีเธอคนนี้ข้างๆกันช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆเพราะเธอนั้นคือความสุขของฉันสัญญาจะดูแลจนวันสุดท้ายและจะรักเธอจนรักใครไม่ได้
ก็คือต้องใช้คำว่าสวรรค์เหวี่ยงมาเจอกัน
โอ้โห เหวี่ยงยังไงนะคะเหวี่ยงยังไงคะวันนั้นเกิดอะไรขึ้นคะสวรรค์เขากำหนดอะไรมาคะ
วันนั้นมันเป็นวันฝนตก
ค่ะ
ครับ แล้ว เราสองคนก็ไปหลบฝนในที่เดียวกันใช่
อ่า ค่ะ
แล้ว เราก็ไปกับเพื่อนเราเขาก็ไปกับเพื่อนเขาอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ
แล้วพอเห็นแล้วก็รู้สึกว่า ทำไมผู้หญิงคนนี้สวยจัง
อืม
ก่อนเคยเป็นใครคนหนึ่ง ที่ไม่เคย ต้องมานึกถึงใคร จนวันนี้ ฉันได้พบรักใหม่โล
ทั้งใบฉันพร้อมยกไปให้เธอ
ก็สุดท้ายก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยดลบันดาลให้ทั้งสองคนทั้งครอบครัวบ่าวสาว จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ประสบความสำเร็จ แล้วก็ ทำงานทำการใดก็ขอให้ มีแต่ความสำเร็จ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ที่มีแต่เธอ รักไม่เคยให้ใครเท่านี้ เสียงเพลงในใจเต้นที ดุจกวีเปรียบพันเอาไว้
แล้วเราเริ่มชอบคุณโหน่งตอนไหนคะ
ก็เหมือน
พูดแล้วฝนมาเลยนะจริง
ค่ะ เจอกับฝนแล้วก็มากับฝน
ๆค่ะ ก็เริ่มชอบเจ้าบ่าวของเราตอนไหนคะ
ก็เหมือนก็คุยแล้วก็เหมือนแบบ เรียนรู้กันมาเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตอนแรกก็ กลัวอยู่เหมือนกันค่ะ ก็เลยต้องแบบเอ้ยเขาขอไลน์ขอเฟซได้ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยแบบเขาก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
add เฟซมาอะไรค่ะ
เรากลัวเขาจะเจ้าชู้ใช่ไหม
ค่ะ
มาจีบเอ๊ะเจ้าบ่าวเราเจ้าชู้ไหมคะ เสียง โอ้เห็นไหมสุดยอดเลยไม่
ดึงดูดใจให้มาใกล้กัน
ขอขอบคุณ แม่เล็กแล้วก็พ่อน้องด้วยนะคะแล้วในระหว่างที่ไปอยู่บ้านท่านเนาะ เหมือนเขาดูแลเราอย่างดีค่ะดูแลเหมือนเราเป็น ลูกคนหนึ่งของท่านค่ะ
เคียงข้างกันและอยู่ตรง
บ้านเฮาเนาะแม่ขอขอบคุณด้วยหลายนะจ๊ะ ที่มาร่วมงานหนูจ้ะ แล้วก็ขอขอบคุณแขกชลบุรีค่ะ มันก็ถือว่าเป็นระยะที่ไกลมากก็ขอขอบคุณมากๆที่ยังมาร่วมงานค่ะเป็นเกียรติมากค่ะขอบคุณค่ะ
ดุจกวีเปรียบพันเอาไว้ และให้ฉันรักเธอให้สุดดวงใจมีกันเสมอไม่เปลี่ยนแปลง
ก็ขอบคุณพ่อแม่ ทั้งสองบ้าน ทำไมน้ำตาไหลเริ่มมีแต่คนชอบ <laughs> ก็คือมันปลาบปลื้มอยู่ในใจครับ เพราะว่า ระยะทางค่อนข้างไกลนะครับ ที่มาเนี่ยก็คือต้องบอกว่า บางคนมารถบางคนมาเครื่อง หรือจะเป็น พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือต้องขอขอบคุณจากใจจริงครับที่สละเวลานะครับของทุกคน นะครับ จริงๆอยากพูดเยอะเลยแต่พูดไม่ออก ก็ขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ